เนี่ยจะต้องไปดูนะจ๊ะพรุ่งนี้แล้วนะพลาดไม่ได้นะคะ มีจำนวนจำกัดด้วย มีใครจะดูบ้าง ขอเสียงหน่อย โอ้ รับรองเต็มโรงภาพยนตร์แน่นอนนะคะ และนี่ก็เป็นความน่ารักของทั้งสองคนนะคะ ฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ คริสต์มาสปีใหม่ อวยพรให้กับแฟนคลับ แล้วก็shopper หลาย ๆ คนที่ลูกค้ามาช้อปปิ้งที่นี่นิดนึงได้ไหมคะ อ่ะเริ่มที่น้องเก้าก่อนก็ได้ค่ะ
ก็
อวยพรให้หน่อย
ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะฮะแล้วก็
ค่ะ อ่า
ขอให้มีความสุขกับครอบครัวมากๆครับ
ค่ะ
อืม
ก็ใครที่ต้องเดินทางเนาะออกไปกลับไปหาที่บ้านหรือว่าเดินทางออกต่างจังหวัดก็ขับรถปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ใช้ชีวิตบนความไม่เสี่ยงแล้วก็
จ้ะ อื
ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจ
ม
แล้วก็หวังคาดฝันไว้เนาะได้เริ่มทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากขึ้น แล้วก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ
ว้าวนะคะรับพรกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
อีกนิดนึงละกัน อยากจะให้ทั้งสองท่านช่วยเชิญชวนแบบว่าแฟนคลับนะคะ แล้วก็ใครที่ชมไลฟ์อยู่เนาะมาถ่ายรูปกันที่นี่เยอะๆนะคะคริสต์มาสอ่าเซ็นทรัลพาร์คของเราคริสต์มาสพาร์คของเราค่ะ
ครับ ก็ สำหรับผมผมไม่เคยไปเซ็นทรัลพาร์ค
อืม
ได้มาที่นี่ครั้งแรกก็
ก็เหมือนได้ไปแล้วเนาะ
เหมือนได้ไปแล้วนะครับผมก็มาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับ
อืม
เดี๋ยวผม
ค่ะ
เดี๋ยวเสร็จก่อน
ใช่ไหม พอได้ไหม
มีดูมุมกล้องด้วยอ่ะ สักสักแชร์มาอ่า โอ้น่ารักเนาะ น่ารักเนาะ
แป๊บนึง
นี่นี่อ่ะ
ไม่ลงหรอก
อ่า แต่ต้องลงข้างล่างใช่ไหมอ่ะ อย่าช่วยนับอย่าช่วยนับหนึ่งสองสาม ช่วยนับหน่อยได้ไหมคะหนึ่งสองสามนี่ เอารูปคู่ไหมรูปคู่ไหม รูปคู่ไหม
ได้ก็ดีฮะ
รูปคู่ไหมเออเดี๋ยวขอขอ
ฝากพี่ฝากพี่รบกวนถ่ายให้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ได้เดี๋ยว ให้ให้ทีมงานถ่ายให้ดีกว่านะคะว่าฝีมือการถ่ายภาพของพี่เพิร์ธเนี่ยก็คิดว่า <laughs> คิดว่าให้น้องถ่ายให้ดีกว่านะอ่ะช่วยนับหน่อยหนึ่งสองสาม อ่า mini heart mini heart หน่อยออกมาหน่อยออกมา อ่าน่ารักน่ารักค่ะ หุยละมุนเนาะละมุนมากเลยค่ะเรียบร้อยค่ะไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ขอบคุณมากครับครับ
<laughs> อย่าลืมนะเห็นไหมโอ้
เซ็นทรัลพาร์คเซ็นทรัลพาร์ค
รสมากเลยนะคะอ่ะเรียบร้อย
เดี๋ยว ก็เชิญชวนทุกคนนะครับ ให้มาถ่ายรูปเล่นกันได้นะครับที่เซ็นทรัลเอ็มบาสซีนะครับผมก็
ค่ะ โอเค
เรายกเซ็นทรัลพาร์คจากนิวยอร์กมาไว้ที่นี่แล้ว
ถูก
จริงๆ
นะครับ
ต้องค่ะ
ก็สามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะสวยทุกมุมมาก
ความจริงอุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์ข้างหลัง
อุโมงค์
อุโมงค์
ก็น่ารัก
อุโมงค์
สวย
มาก
ก็สวยใช่
มาก
สีแดง
ครับ
สวยมากที่เป็นสีแดงๆใช่ไหม
ถ่ายออกมาสวยมากใช่ใช่
ใช่
คะ
ครับ
สีแดงสีเงินฮะ
อ่า
ใช่
โอเคยังไงก็